สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอยนะคะ Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่จอยก็จะมา พูดถึงเรื่องบอนสีนะคะ เป็นบอนสีที่พี่จอยสั่งเขา แบบที่ แยกหัวเพาะนะคะ เขาเอามาเพาะ เป็นข้อตกลงของคนซื้อกับคนขายนะคะ ว่าซื้อแบบหัวแล้ว ให้เขาเพาะให้นะคะ พอมีรากแล้วน้องก็ส่งมาให้แบบนี้เลยนะคะ พี่จอยสั่งไป5ชิ้นนะคะ จะมีหลวงราชมีชายชน มีหลวงราชมีชายชน มี ออกศึกนะคะ แล้วอะไรอีกหลายอย่างจำไม่ได้เนาะ พี่จอยจำไม่ได้นะคะ แบบนี้นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวค่อยดูท้ายๆคลิปเนาะ เรามาเปิดดูพร้อมๆกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ น้องเขาก็พอออกรากแล้วเขาก็บรรจุกล่องเล็กๆมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ ส่งมาให้พี่จอย พี่จอยได้รับแล้วนะคะ แต่ว่า น้องเขาจะรอดไม่รอด พี่จอยไม่การันตีนะคะ เพราะว่า มันยังไม่ มันมีรากแค่รากเดียวนะคะ มีรากเดียว มีแต่ละต้นก็มีอยู่ละรากออกมารากเดียวนะคะ แต่ถ้าเราทำเป็น ก็อาจจะรอดนะคะ ถ้าไม่เป็นก็อาจจะ เสียเวลานะคะ อาจจะตายได้ก็ได้เนาะ เพราะพี่จอยก็ไม่ค่อยจะ มีความรู้เท่าไหร่นะคะ น้องเขาก็ เอามาแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ควบแน่นเท่าไหร่นะคะ เอาดินใส่แล้วก็เอา เหมือนกับว่าเอาที่เพาะ ที่มีรากโผล่ออกมาก็ใส่ลงมาเนาะ นะคะ 5ต้นทั้งหมดนะคะ ให้เขา เพาะให้นะคะ มีรากแล้วเขาก็ส่งมา ก็อยู่ที่800บาทนะคะ พี่จอยก็ไม่การันตีเลยนะคะ เพราะว่าดูแล้วจะรอดไม่รอดมี 50-50 เลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ว่าน้อง เพราะว่าเรามีความไม่ได้ว่าผู้ซื้อนะผู้ขายนะคะ เพราะว่าเรามีความการตกลงกันแบบนี้แล้วนะคะ ก็คือต้องมาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันว่า รอดไม่รอดนะคะ ก็จะมีออกศึกชายชน มีหลวงราชนะคะ หลวงราชเสน่หา พระนครนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆจ๋าก็ให้เพื่อนๆได้รับชมอ่ะ เอาเป็นว่ารุ่น 50-50 นะคะ นี่ก็คลิปนี้พี่จอยทำมาเมื่อ 3 วันที่แล้วแล้วนะคะ 3-4 วันแล้วล่ะนะคะ เพิ่งจะได้ลงเนาะ ก็รอดูนะคะ รอดูอีกสักประมาณ 4-5 วันพี่จอยจะลองไปเปิดดูนะคะ ที่พี่จอยเอาไป ควบแน่นดูไว้นะคะ กับดินนะคะ ว่าเขาจะ โผล่มาให้ได้ชื่นชมหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆจ๋า แบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจริงๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆจ๋า สวัสดีค่ะ ไปค่ะ เรามาดู กัน ความพัฒนาการของเขาอีกประมาณ1อาทิตย์พี่จอยจะเอามาอัปเดตให้ดูนะคะ